ทำอะไรไว้น้อง
จุงสวัสดีครับพี่จุง
ขึ้นมา
ทำอะไรพี่
เนี่ยเราคุยมีครับผม
พี่แจ็คใช่ไหมครับ
ว่าไงครับผม
ก็คุยเรื่องพี่เมื่อวานนะพี่คือคนที่ทวิตอะครับไม่ใช่พวกผมนะพี่
ครับ
อันนี้อยากให้เข้าใจก่อน
ชัวร์ ชัวร์
ชัวร์ครับชัวร์ถามมาแล้วครับใช่ครับใช่
ชัวร์ มั่นใจนะ มั่นใจแค่ไหน
ใช่ครับ มั่นใจร้อยครับพี่ถามแล้ว แล้วก็บอกให้ยอมรับมาเลยพี่คนผมถามแล้ว ซึ่งไม่ใช่
ชื่ออะไรครับอันนี้ชื่ออะไรเราชื่ออะไร
ชื่อไอวี่ครับ
แล้วคนที่เป็นหัวหน้าคนไหน
พี่ดีนครับแต่ว่าเขาไม่ได้มาวันนี้
ไม่มา
เขามาละยังไม่มาครับยังไม่มาเขามา3 ทุ่มครับ เขาอยู่โรงพยาบาลนะพี่
ใช่เหรอครับเออดีไม่ใช่เหรอ
ใช่
อันนี้คือ ฟังรอบเดียวนะถ้ารู้แบบ ถ้าไปคุยมาแล้วเจอเองนี่ ไม่คุยแล้วนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ชัวร์นะ
ชัวร์ครับ
แล้วเมื่อวานโพสต์กันนะ
อ่าอะไรนะฮะ
นะคนในแก๊งอะ
โพสต์เรื่องอะไรครับ
ผมถามหน่อยผมเคยทำอะไรพวกคุณปะ
ไม่พี่คือ
ตัวผมนะตัวผมนะไม่เกี่ยวคนอื่นนะตัวผมนะ
อ่ะ ตัวพี่แจ็คกี้ไม่ครับไม่ไม่เคยครับ
เออแล้ว
ไม่แต่ว่าตัวพี่โดมไม่ครับที่แต่ว่าพี่เคยจำได้ไหมพี่เรื่องของเอเวอร์ดีนพี่จำได้ไหม
จำได้ครับ
ก็คือตอนนั้นนะครับตอนเอเวอร์ดีนเขายุบอะครับแล้วก็ทีเนี้ย เออมีคนในแก๊งพี่อะครับตอนที่เป็น21เจนเก่านะพี่ตอนพี่ยก ขึ้นใหม่ เออเขาพูดเออเขามาบอกว่าเขามาเล่าอะครับเรื่อง 15M อะครับเรื่องที่ผมไปเก็บเขามาครับ
อันนี้ไม่อันนี้ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้
ใช่แล้วทีเนี้ยเขามาเล่าผมแล้วก็มันมีหลายแก๊งเลยพี่แล้วก็มีอีกหลายเรื่องครับจากอันเนี้ยครับ แล้วก็มันคือมันเป็นเรื่องจากไฮยูตลอดครับพอผมทำอะไรก็ มันเหมือนแบบ
ผมเคยพา
โดน
21ไปกระทืบคุณด้วยเหรอแก๊งคุณอะไม่เคยนะตอนที่ผมทำแก๊งก็ไม่เคยนะ
ไม่เคยครับแต่ว่ามันเป็นคนจากญี่ปุ่นตอนนั้นที่เขามาแบบมาเล่าอะครับ แล้วก็มาเล่าทางหลังอะพี่แบบอย่างเช่นแบบว่า เรื่องหวานติดหวานเหรออะไรเงี้ยพี่ จากที่แบบผมไปคุย
อะไรคือติดหวานวะ
ไม่รู้คือผมไปพูดกับคนอื่นนะพี่ แล้วเหมือนแบบเขาฟังมา
อืม
ก็มาเราพวกผม ผมก็เลยบอกว่าเป็นผมอีกแล้วเหรออะไรเงี้ย พี่เข้าใจอารมณ์ feel นี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวให้ลองเดี๋ยวลองให้กลับไปถามใหม่ดีกว่า ว่าไม่ใช่คนในทวิตจริงเปล่า เพราะว่าอาการออกตั้งแต่โพสต์แรกเลยนะ
ได้ ได้ครับ
เราไม่ได้เพิ่งเคยเจอเหตุการณ์นี้ เพราะคนปกติโดยปกติแล้วคนเราถ้าไม่ใช่ตัวเราที่ทำผิดอะ หรือไม่ใช่ตัวเราที่เป็นคนทำแบบนั้นลงไปอะ เราทำไงปกติ
ก็ขอโทษครับแต่ว่าพอ
โลเฮีย
ไม่เราก็ต้องไม่เราต้องบล็อกตัวเองอะไม่ใช่ขอโทษเดี๋ยวเราต้องบล็อกตัวเองแล้วเอ้ยพี่ไม่ใช่ผม
เฮียครับ เฮียบนรถอะ
เราต้องบล็อกตัวเองอยู่แล้วถูกปะ
ใช่
เฮียครับ
ใช่ไหม
เฮียได้ยินไหม
เองก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า
เฮียเฮียเฮีย
การกระทำของเองเมื่อวานอะ มันก็ สอดคล้องกับในทวิตเตอร์ไงหรือเปล่า
ครับผม
ใช่ไหมแล้วมันจะบอกว่าไม่ใช่พวกเองได้ไงวะ
ใช่แต่พอ ก็พอเห็นว่ามีคนชื่อลาเพนก็คือพี่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ก็พิมพ์มาว่าเออไฮคิวเดี๋ยวโดนผมยาวๆโดน โดนพี่ยาวๆใช่ไหมก็เลยบอกว่าเหมือนงอมกันนะพี่แบบเฮ้ยทำไมผมอีกแล้วอะไรเงี้ยพี่ ก็เลยไปถามกัน
มึงจะงอมได้ไงมึงทำแก๊งไงมึงจะมานั่งงอมเรื่องโพสทวิตเตอร์มึงบ้าปะเนี่ยถามจริงครับ
ก็แบบว่าแบบมันโดนมาหลายเรื่องอะพี่
มันไม่ มันไม่เกี่ยวว่าโดนหลายเรื่องเว้ยมึงจะเอาทุกเรื่องมารวมเรื่องนี้ไม่ได้ดิ เป็นแก๊งมันก็ต้อง
โหลเฮีย
เรื่องเรื่องต่อเรื่องหรือเปล่าถ้ารวมทุกเรื่องก็ชิบหายดิแก๊งอะ ไม่ได้โดนมาตลอดเลยนะไม่เคยทำอะไรไฮคิวแม้แต่ครั้งเดียวนะ ใช่ไหม ไม่เคยเข้าไปยุ่งเลยนะต่อให้ดาบคุมอยู่ก็ไม่เคยไปกระทืบหรือว่าไอ้ดาบออกไปแล้วก็ยังไม่เคยโดนเลยนะสักครั้งเลยนะ ยกเว้นเอาไปเล่นกับคนในแก๊งเองน้องๆซึ่งไม่มีผมอยู่แล้วมันก็ไม่ได้เอาแบบบ้าคลั่งขนาดนั้น แต่ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ในแก๊งแล้วก็ผมก็เป็นประชาชนซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแก๊งข้างหลังหรือว่าอะไรอยู่แล้ว ผมก็ถามคุณตรงๆว่า ไม่ใช่แก๊งคุณใช่ไหมที่ทำแบบนั้นอะเมื่อวานอะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าคุณโพสต์ถึงใครผมก็ ร้อนตัว คนในแก๊งคุณคนไหนติดใจกับผมก็ได้ ก็เดี่ยวกันก็ได้ ไม่ต้องห่วงว่าคุณจะโดนพันธมิตรหรืออะไรผมไม่ใช่คนสไตล์นั้นอยู่แล้วคุณรู้อยู่แล้ว อยู่ด้วยกันมานาน อยู่ที่นี่มานานก็ต้องรู้วิธีการเล่นของผมอยู่แล้วใช่ปะ เพราะผมไม่คงไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก ไม่ต้องกลัวว่าคุณจะโดนแบบเอ้ยเห็นน้องๆผมเยอะหรือว่านู่นนี่นั่น มันไม่เกี่ยวครับความสัมพันธ์กับแก๊งมันคนละเรื่องกัน แต่สิ่งที่คุณทำเมื่อวานไม่ถูกต้องไง คุณจะไม่พอใจอะไรใครก็ได้ไงแต่ผมแค่มองว่าสิ่งที่พวกคุณทำอ่ะมันไม่ถูกต้อง
ว่าไงพี่
คุณจะออกอาการใส่ใครก็ได้คุณก็ต้องระบุไปเลยว่าคนนี้ทำแบบนี้แม่งไม่ถูกต้องนะเว้ยคุณก็หาพวกหาพรรคหาพวกเอาดิ
ครับ
แล้วเมื่อไหร่พวกคุณจะแข็งอะถ้าคุณมานั่งโพสต์แบบตัดพ้อกันเองอะเมื่อไหร่พวกคุณจะแข็งขึ้นวะ
ใช่พี่
ไม่เข้าใจอะผมไม่เข้าใจทัศนคติของแก๊งคุณอะมันเป็นอะไรอะ คุณอยู่ที่นี่มาเป็นปีนะเว้ยที่นี่มันเปิดปีหนึ่งเดือนแล้วใช่ปะปีสองเดือนแล้วนะ ปีหนึ่งเดือนปีสองเดือนแล้วคุณก็อยู่มาตั้งแต่เริ่มอะมันน่ามาถอดใจกับเรื่องแค่นี้จริงเหรอ ลองกลับไปทบทวนแก๊งดูไหมครับลองกลับไปทบทวนความคิดคนในแก๊งใหม่ไหมทัศนคติต่างๆอะ ว่ามันเหมาะสมที่จะมางอมเรื่องแค่นี้จริงเหรอ เองอยู่ได้มันขนาดนี้มันมานั่ง งอมเรื่องทวิตเตอร์ ไม่สติหลุดไปหน่อยวะเนี่ย อีกอย่างผมไม่เคยทำอะไรพวกคุณด้วย มาบอกว่าจะเป็นพวกคุณตลอดไม่ได้หรอก คุณก็ทำแบบนั้นเอง คุณเดินออกไปผมก็แค่สืบหาว่าใครเป็นคนโพสต์ทวิตแค่นั้นเอง ส่วนคุณจะไปตีกับแก๊งลีดหรือแก๊งอะไรเรื่องของคุณเลย ผมไม่พอใจในทวิตผมก็ด่าในทวิต ก็แค่นั้นใครติดใจกับผมก็บอกมาเลย วิธีไหนก็ได้จะกระทืบผมทั้งแก๊งต่อหนึ่ง20 ต่อ 1ผมก็ไม่ได้ติด แต่เอาผมไม่ตายนะ ผมบอกก่อน ผมให้คุณเวลาคุณไปหาคนที่โพสต์ทวิตมาดีกว่า แบบนี้ดีกว่าปะ
ก็ดีครับพี่
เออเรามาคุยกันตรงๆนี้ดีกว่าคือผมไม่เข้าใจกระบวนการความคิดเขาเฉยๆว่าทำไมเป็นแบบนั้น ทั้งที่อยู่ด้วยกันมานานแล้ว มันควรจะมาตัดพ้อกันแบบนั้นจริงเหรอวะขายของหมดตู้นี่มันนิสัยเด็กมากเลยนะเว้ย อย่าทำสิ่งที่ตัวเองก็ไม่ชอบให้คนอื่นทำใส่ดิเองชอบบ้างมีคนแบบเอ้ยเดี๋ยวกูอยู่แก๊งมึงอยากเล่นก็เล่นไปคนเดียวอะ ชอบป่ะเองชอบป่ะถ้าเองเป็นแก๊งที่แบบแข็งแล้วอะ มีคนพูดใส่อย่างเงี้ยเองชอบไหม ชอบไหม ชอบไหมครับ
คงไม่ครับ
เออมันไม่ควรทำไงเราอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้ว ไม่ควรทำอะไรแบบนั้นไม่มันโตมาด้วยกันอะเราโตกับเซิร์ฟเนี้ยมาด้วยกันอะ เห็นหน้าเห็นตากันมาตั้งนาน เรื่องแค่นี้เอง
ทำไม่ไปหรอ
ไม่พอใจมันก็ไปจี้เลยใครเอาแล้วมึงเป็นที่อะไรมึงเดินออกไปมึงไม่พอใจลิก็กระทืบมันดิ อย่าทำอะไรแบบนั้นเลยมัน ไม่เท่อะคือมันไม่ใช่อะ
ครับพี่แต่ว่า ผมคิดว่าก็ยังไงก็ไม่ใช่คนในแก๊งผมพี่ไอ้คน
ลองหาดูก่อนลองหาดูก่อนลองหาดูก่อนมอบเถอะ
เพราะตัวแก๊งผมกับพี่อ่ะไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วครับพี่แต่ว่า
ครับผม
ถ้ากับ ในโกดังอ่ะอาจจะมีแหละ
เข้าใจครับอันนี้ผมไม่ได้ติดผมไม่ได้ติดแล้วแต่ผมติดแค่ในทวิตเตอร์อย่างเดียวผมแค่หาข้อมูลเฉยๆว่าอ้าว
แต่ไม่ใช่พี่อ่ะใช่ ทวิตเตอร์นี่ผมไม่ทราบเลยอะ
มีผมก็แค่ถามในโกดังว่าเอ้ยมีใครเป็น ABC ในทวิตเตอร์วะ เขาก็ตอบมาว่าไฮคิวเดินออกมาเอาผมคิดว่าอ้าวไฮคิวแล้วแหละถ้างั้นนะเพราะว่าในทวิตเตอร์เนี่ยมีไฮคิวแค่เดินออกไปอยู่แก๊งเดียว ในโกดังอะ ลองถามแก๊งลีดก็ได้ที่เขาเรียกเมื่อวานอะผมวิ่งเข้าไปถามเขาปะ ผมได้ถามว่าแก๊งลีด
ครับพี่
ได้ถามปะว่าใครเป็นคนโพสต์
ถามพี่ถามครับ
เออ แล้วให้ข้อมูลมาว่าไง
ก็ผมก็บอกแบบว่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถ้ามีแววสุดก็จะเป็นไฮคิวเพราะว่าไฮคิวเป็นคนเป็นแก๊งแรกที่เดินออกไป
เนี่ยคุณก็โป้ยกันไปโป้ยกันมาผมก็ไม่รู้หรอกแต่แค่เป็นคุณอยู่ในสถานการณ์นั้นไง ที่คุณเดินออกไปแล้วก็
เข้าใจครับ ถ้าจะมองแบบนั้นได้
ทวิตเตอร์มันก็โพสต์มาหลังจากที่คุณเดินออกไปอะ ถูกปะไม่ใช่ก่อนนะ
ผมว่าพักใหญ่เลยนะพี่
ก็ใช่ไงครับมันมีคนเดินออกไปแก๊งเดียวไงนอกนั้นไม่มีใครเดินออกไปเลยนะผมอยู่ยันโกดังเขาเกือบ
ครับเข้าใจเข้าใจ
ไปกันหมดอะ
ผมออกไปผมก็ไปยืนคุยกันอยู่เลยนะไม่ได้มีอะไร
อืม
แล้วก็นั่งอ่านทวิตอยู่
ส่วนเรื่องในทวิตก็ผมก็ด่าตามอารมณ์ผมอะ ก็คุณโพสต์แบบนั้นมาผมก็ต้องออกตัวผมก็ต้องร้อนตัวอยู่แล้วธรรมดา
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจ
เพราะผมไม่ชอบอะไรแบบนั้นไง หงายการ์ดอะเอาเป็นสิ่งสุดท้ายที่มึงไม่ควรนึกถึงเลยดีกว่าไอ้การ์ดส้นตีนเนี่ยแม่งไม่ควรทำอะ เปลี่ยนกระบวนการความคิดได้แก๊งก็เจริญขึ้นอะ ลองเดี๋ยวลองหาตัวดูก็ได้ครับเดี๋ยวว่ากันถ้าไม่เจอก็
ได้ครับได้
ไม่เป็นไร
คิดว่าไม่น่าใช่เพราะเมื่อวานคุยกันไปละทีหนึ่ง
ครับ
ครับพี่
แล้ววันนี้คุณจะมาคุยจะเอาอะไรครับคือจะเอาอะไรครับ ถามผมติดใจไหมผมก็ยังติดใจอยู่นะแค่นั้นเอง
แม่ก็อยาก เคลียร์กับพี่เฉยๆครับแบบว่า
จนกว่าผมจะได้ตัว ABC อ่ะ ผมขอกระทืบมันก็ได้1-1ก็ได้เอาแบบแลกอาวุธไม่ต้องพงปรับกันอะไรก็ได้ได้หมดเอาอาวุธทั้งตัวมาเล่นก็ได้ เขามีเท่าไหร่ผมเล่นตามจำนวนอาวุธเขาเท่านั้นก็ได้ เดี๋ยววัดกับผมเลย1-1ถ้ามีปัญหากับผมมาก
นะครับถ้าเป็นคนในแก๊งเดี๋ยวเอามาให้ครับ
ถ้า ได้ครับไม่มีปัญหา แล้วถ้าเป็นคนในแก๊งคุณจะรับผิดชอบยังไง
ก็ตามที่พี่ อยากได้ครับเมื่อกี้ที่พี่บอกอะ
ได้ครับ ไม่มีปัญหาก็
ได้ครับได้
ลองรวมดูครับ ผมพร้อมเสมอแค่บอก
ได้ครับพี่
ได้ครับ
ไม่ต้องกลัวระบบเครือญาติครับที่นี่ไม่มีแน่นอน ผมไม่ผมไม่แคร์อยู่แล้วระบบเครือญาติอะผมไม่ชอบผมก็ไม่ทำ
ครับผม
วางใจได้เลย เรื่องปัญญาอ่อนแบบนั้นละไม่ต้องห่วงว่าจะมีในสมองผมอะ แค่พวกคุณอยู่ที่แล้วมัน อยู่ได้แล้วมันสนุกมันก็โอเคละ
ไม่ไปไหนหรอกครับให้คิวอยู่นี่แหละครับ
เห็นว่าหงายการ์ดไงว่า
หยอกหยอกครับเมื่อวานหยอกหยอกครับหยอกหยอก
ไอ้ใครพูดนะใครเป็นคนพูดนะไอ้มินใช่ไหม
ไม่ครับพ่อผมพูดครับหัวแก๊ง
บอกไอ้มินนะ
ก็พูดกันทั้งคู่แหละ
มีมินพูดด้วยเหรอ
ผมไม่รู้รู้แค่
ใช่ใช่
บอกไอ้มินนะ
หัวพูด
ใช่พี่
บอกไอ้มินเปลี่ยนความคิดซะ มันเคย
แต่หลังจากนั้นก็ได้ยินคุยกันอยู่นะว่าไม่ยุบหรอกอะไรประมาณนี้
อย่าถอดใจกับอะไรง่ายๆดิ
ไม่ถอดใจครับพี่อยู่มานานแล้ว
ก็มึงเนี่ยคนที่โพสต์ขายของยกตู้เนี่ย
ขอสู้จนแก๊งแตกดีกว่า
ก็มึงเนี่ยเป็นคนโพสต์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมอันนี้ไงไม่ผมยอกพี่
มึงไม่มีหยอกมึงไม่มีหยอกอยู่แล้วตอนนั้นอารมณ์มึงคือแบบมึงแบบท้อจัดเลย
หาตังค์เล่นตอรี่ครับ
ตัดพ้ออะ
หาตังค์เล่นตอรี่ครับพี่
มันหยอกมั้งพี่น่าจะมันหยอกแหละ ผมคุยขำๆกับมันอยู่ตอนนั้นที่มันโพสต์ขายอ่ะ
ตามนั้นครับ ไม่มีอะไร
ครับพี่ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ถ้าคนในแก๊งมาก็ลองตามหาดูครับ ไม่เจอไม่เป็นไรเดี๋ยว
ได้ครับได้
ผมช่วยตามหาก็ได้
ได้ครับพี่
ถ้าคุณไม่เจอ
ได้ครับ
คนในแก๊งคุณนี่แหละไปหามา
ครับผม
ผมมั่นใจจัดเลยว่าเป็นคนในแก๊งคุณแน่นอน ไม่เป็นไรแล้วครับขอบคุณมากครับผม
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
เล่นไอ้ดอกไปเพื่อน